ห้างจำกัดทำยังไงนี่ค่ะ อันนี้ต้นอะไรคะพี่ เป็นไม้แขวนสับปะรดสีแบบนี้เลยราคาเท่าไหร่คะเริ่มต้น หกสิบเก้าบาทนี่เลยนะคะ ก็เพลินดีเหมือนกันนะบางทีเนี่ยเราอาจจะพื้นที่จำกัดเนาะปลูกอะไรค่อนข้างลำบากอาจจะเป็นต้นใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแขวนไว้บริเวณหน้าต่างนะคะ ก็ให้ความสุขอีกอย่างหนึ่งนะหกสิบเก้าบาทนะคะ อ๋อวันนี้วันสุดท้ายเหรอคะอ่าวันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดให้เลยค่ะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านอ่าเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เอ๊ะลังเลใจอยู่เดี๋ยวมาซื้อวันสุดท้ายมาซื้อวันสุดท้ายมาได้เลยจัดโปรโมชั่นให้สุดพิเศษด้วยนะคะไม่พอแค่นั้นนะสำหรับใครที่อยากจะได้ต้นไม้สักต้นหนึ่งไปไว้บริเวณโต๊ะทำงานก็ดีนะคะวันนี้ก็มีจัดจำหน่ายเริ่มต้นเท่าไหร่คะพี่ หกสิบเก้าบาท ถ้าดิฉันมองจากตาเปล่าเนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นต้นปลอมนะไม่ใช่ต้นปลอมนะคะเป็นต้นจริงค่ะนี่หกสิบเก้าบาทพร้อมกับกระถางนะคะแล้วก็โรยหินสีไว้ให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอาไปตั้งเฉยๆได้นะคะแล้วก็รดน้ำน้อยๆนะอยู่ได้สบายๆค่ะอ่านะนอกจากนี้ยังมีต้นมงคลด้วยใช่ไหมคะต้นไม้มงคลต่างๆนะจัดให้อยู่แล้วนะคะมีอ่าลิ้นมังกรนะคะแบบนี้สวยๆเลยนะหรือว่าจะเป็นไทรใบสักนะคะโอ้โหเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท พร้อมกระถางไหมคะกำลังจะถามเลยพร้อมกระถางด้วยวันนี้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แค่กระถางก็คุ้มแล้วเอาจริงๆเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยคุณคะนะคะแค่กระถางก็คุ้มแล้วนะคะรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะอยู่ไกลๆบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนอยากจะให้เข้ามาใกล้ๆนะคะกระถางเนี่ยเอาไกลๆจะเห็นว่าเป็นแค่สีขาวแต่เข้ามาใกล้ๆเนี่ยคุณจะเห็นรายละเอียดนะคะของกระถางของเขาเพราะฉะนั้นราคาดีมากเจ็ดเก้าเก้ากระถางพร้อมต้นไม้ไม่พอค่ะบอกว่าเอ๊ะเจ็ดเก้าเก้าวันนี้นะ ที่บ้านให้ตังค์มาน้อยรับคนละครึ่งด้วยเหรอคะอ่าคนละครึ่งนะคะใครบอกว่าเอ๊ะคนละครึ่งใช้ด้านในหมดแล้วไม่เป็นไรค่ะสามีครึ่งหนึ่งภรรยาครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะอ่าเริ่มต้นนี้เลยค่ะนะหัวใจเศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นละสี่ชั้นละสี่นะคะต้องหวังทุกงวดเลยไม่เคยถูกสักทีนะคะอ่านะงวดนี้ใช่ไหมพี่นะหัวใจเศรษฐีนะคะสามเก้าเก้าพร้อมกระถางเช่นเดียวกันค่ะและนี่ก็เป็นในส่วนของโซน market นะคะที่เป็นต้นไม้ที่พ่อค้าแม่ค้าหลายท่านนะคะ